แค่ย่างเท้าเข้าผิดจุด ลาวอาจสั่งยิงทันทีใส่กัมพูชา เรื่องนี้แม่งไม่ใช่แค่ข่าวปลอมใน TikTok แต่คือ สัญญาณของสงครามพรมแดนที่อาจลามเป็นไฟ
Breaking news. five thousand soldiers have been deployed as the conflict escalates.
ต้นเรื่องเริ่มจากพื้นที่ทับซ้อนที่ยังแบ่งกันไม่จบ อยู่ตรงแนวชายแดนลาวกับกัมพูชา แล้วดันมีข่าวลือว่าทหารกัมพูชาขยับเข้ามาในเขตลาว ลาวก็ไม่รอช้า ส่งทหาร ห้าพัน นายเข้าประชิดพร้อมอาวุธเต็มมือ ความตึงเครียดมันลาม ทั้งสองฝั่งตั้งด่าน ปะทะวาจา ประกบปืนใส่กันแบบสุดโหด ล่าสุดกองทัพลาวขู่ว่าห้ามล้ำเขต ไม่งั้นยิงทิ้ง แต่ความจริงคือตอนนี้ยังไม่มีสงครามเต็มรูปแบบ ทุกอย่างแม่งกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย แค่ความเข้าใจผิดหรือใครพลาดยิงก่อน บึ้ม ถ้าลาวกับกัมพูชาเปิดฉากยิงกันจริง คิดว่าใครจะลุกลามก่อน กดติดตามสมองแสบ ถ้าอยากรู้ทันข่าวโหดๆแบบนี้ก่อนใคร ผมโจโฉ เล่าเรื่องนี้ให้คุณเห็นความจริงแบบเปียบ